ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ชื่อตอนว่าฝ่าฟัน หลิงฮั่นถอนหายใจ ที่เจ้าชิงเฟิงยังไม่ตาย เจ้าชิงเฟิงถูกพลังงานแก่นกำเนิดนิรันดร์เปลวเพลิงของเขานั้นกระแทกอย่างรุนแรง แต่ในวินาทีสุดท้าย ชายร่างใหญ่ก็ลงมือช่วยเหลือเขาเอาไว้ เจ้าหนู ข้ากำลังช่วยเหลือเจ้าอยู่ ชายชราร่างสูงพูดกับหลิงฮั่น การสังหารคนจากนิกายหยงชางจะไม่มีที่ให้เจ้าหลบหนี เนื่องจากเจ้าทรงพลังมากพอ เจ้าก็พูดได้สิ หลิงฮั่นโค้งคำนับเล็กน้อยและพูดว่า ท่านกำลังพูดอะไร อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้บ่มเพาะเต่าแห่งการสังหาร เขาได้สั่งสมประสบการณ์ในระหว่างการต่อสู้ครั้งนี้ เมื่อเขาขัดเกลาแล้ว เขาคาดว่าจะก้าวเข้าสู่การตัดครั้งที่สี่ สำหรับเจ้าชิงเฟิงนั้น เมื่อเขาออกจากเมือง เขาจะหาโอกาสสังหารมัน หลิงฮั่นชนะการต่อสู้ในครั้งนี้ ชายชราร่างสูงประกาศ สถานการณ์นั้นพลิกกลับอย่างรวดเร็วเกินไป จากพ่ายแพ้เป็นชนะ มันรวดเร็วเกินกว่าที่ทุกคนจะยอมรับได้ เจ้าชิงเฟิงยังคงได้เปรียบอยู่เห็นๆไม่ใช่หรือ และทำไมเขาถึงพ่ายแพ้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว อย่างไรก็ตามตั้งแต่ที่ชายร่างใหญ่คนนี้ประกาศ ผู้ใดกันจะกล้าแสดงความคิดเห็น ผู้ที่วางเดิมพันเจ้าชิงเฟิงว่าจะชนะ ก็ได้แต่ต้องทอดถอนหายใจออกมาอย่างช่วยไม่ได้ เรียกได้ว่าผลลัพธ์คาดไม่ถึงเป็นอย่างมาก พูดได้เลยว่าการพนันนั้นทำเงินได้มากมาย ผู้ชมเดินจากไปทีละคนทีละคน ทว่ายังมีซุนตง เฉิงเฟิงยุ่นและคนอื่นๆ ที่ยังตกอยู่ในความสูญเสีย และยังไม่ฟื้นคืนสติกลับคืนมา ทำไมหลิงฮั่นถึงชนะกัน สตรีศักดิ์สิทธิ์ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก ใบหน้าของนางซีด และเต็มไปด้วยเหงื่อ ธิดาโรเองก็พ่นลมหายใจออกมา ผู้ชายน่ารังเกียจคนนี้แข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขาทำให้นางต้องรู้สึกอึดอัดอยู่ตั้งนาน น่ารังเกียจจริงๆ หลิงฮั่นเดินออกไป แต่แล้วเขาก็ได้พบกับใบหน้าที่เขาคุ้นเคย พี่หลิงไม่คาดคิดว่าจะได้เจอกันที่นี่ หลู่เซียนหมิงหัวเราะ ส่วนตรงที่ติดตามหลู่เซียนหมิงมา ในตอนนี้เองเขาก็ตระหนักได้แล้วว่า เขาได้ทำการผิดพลาดครั้งใหญ่เพียงใดก่อนหน้านี้ ปรากฏว่าหลู่เซียนหมิงและหลิงฮั่นนั้นรู้จักกันมานานแล้ว ไม่น่าแปลกใจเลยที่หลู่เซียนหมิงจะไม่พอใจเขาในสิ่งที่เขาแสดงออกมา ซุนตงรู้สึกตึงเครียดอยู่ภายในจิตใจ และเขาคิดหาวิธีการแก้ไขในทันที จากนั้นเขาก็ได้วิ่งไปทางหลิงฮั่นและกล่าวว่า พี่ชายหลิง ข้าได้ทำให้ท่านต้องรู้สึกขุ่นเคืองใจในก่อนหน้านี้ และข้าเองก็รู้สึกสับสน ข้าหวังว่าพี่ชายหลิงจะยกโทษให้ รอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้าของหลู่เซียนหมิง เป็นเรื่องที่ดีที่ซุนตงริเริ่มที่จะยอมรับความผิดพลาดของเขา และให้เกียรติหลิงฮั่นเป็นอย่างมาก เขาเชื่อว่าหลิงฮั่นจะต้องพึงพอใจมาก หลิงฮั่นนั้นไม่ได้เก็บเรื่องนี้มาใส่ใจเลย เป็นซุนตงที่มายั่วยุเขาก่อน แต่เขาก็ได้ลงโทษอีกฝ่ายไปแล้ว เขาโบกมือและพูดว่า ข้าจำไม่ได้แล้ว ลืมไปแล้วอย่างนั้นหรอ ช่างมันเถอะ ซุนตงถอนหายใจด้วยความโล่งอก และเหลือบมองที่หลู่เซียนหมิง เมื่อเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา เขารับรู้ได้ว่าเขาทำถูกแล้ว พี่หลู่ หลิงฮั่นเอื้อมมือไปทางหลู่เซียนหมิง ไว้เรากลับไปคุยกันทีหลัง หลู่เซียนหมิงยิ้ม ยังไม่ต้องรีบ ข้ามีสหายรออยู่ หลิงฮั่นยิ้ม อ๋อ มีแค่เพียงคนเดียวอย่างนั้นหรอ แล้วข้าล่ะ ธิดาโรเดินเข้ามาพร้อมกับบั้นท้ายอันสวยงามของนาง หลู่เซียนหมิงมีความยับยั้งชั่งใจเป็นอย่างมาก ในเรื่องของหญิงงาม แต่เขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะตกตะลึง และไม่ต้องพูดถึงซุนตงเลย เขาเป็นคนที่หมกมุ่นเป็นอย่างมาก เขาจะต้านทานเสน่ห์ของธิดาโรได้อย่างไรกัน สตรีศักดิ์สิทธิ์ยืนอยู่ข้างธิดาโรและถูกบดบัง เท่าที่หลิงฮั่นรู้ มีเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่เหนือกว่าธิดาโรก็คือจักรพรรดินีและหูนิว เนื่องจากว่านางเป็นเพื่อนของหลิงฮั่น เช่นนั้นเราก็ไปด้วยกันเถอะ หลู่เซียนหมิงยิ้ม ดวงตาของเขานั้นเปล่งประกายอย่างอ่อนโยนไปทางธิดาโร เขามั่นใจอย่างเต็มที่ที่จะปราบปรามหญิงสาวที่มีเสน่ห์นางนี้ เขาคือใคร เขาคือนายน้อยแห่งเมืองวิถีโอสถ และในมิช้า เขาก็จะได้กลายเป็นผู้ปกครองเมืองวิถีโอสถ และเป็นไปไม่ได้ที่นางจะไม่สนใจเขา สำหรับหลิงฮั่นนั้น หลิงฮั่นแข็งแกร่งมากก็จริง แต่ที่นี่คือเมืองวิถีโอสถ ไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหน มันก็เท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นกว่าที่จะไปถึงตัวตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ อย่างน้อยๆ ก็ในอีกไม่กี่หมื่นล้านปีข้างหน้า หลิงฮั่นมีศักยภาพเท่านั้น เมื่อเห็นว่าหลู่เซียนหมิงพูดอย่างนั้น หลิงฮั่นก็ไม่ได้เก่งในเรื่องของการปฏิเสธสักเท่าไหร่ ก็ได้แต่โบกมือให้กับสตรีศักดิ์สิทธิ์และคว้าจับไปที่เอวของนาง นั่นทำให้หัวใจของสตรีศักดิ์สิทธิ์สงบลง เพราะระหว่างเธอกับหลิงฮั่นนั้นมีอารมณ์ร่วมกันนับหมื่นปี หลู่เซียนหมิงสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนในดวงตาของเขา เขามีความมั่นใจมากขึ้น โดยธรรมชาติแล้ว แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าทำไมหลิงฮั่นถึงไม่ได้สนใจเทพธิดาโหร แต่เรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับเขากัน ทั้งกลุ่มย้ายมายังลานที่พักของหลู่เซียนหมิง อันดับแรก เขาจัดที่สำหรับหลิงฮั่นทั้งสามคน จากนั้นพวกเขาก็นั่งลงในสวน นำไวน์ออกมา และพูดคุยกันขณะดื่ม แน่นอนว่าเขาต้องการให้หลิงฮั่นกลายมาเป็นผู้ติดตามของเขา แต่ตอนนี้เองเขาก็ยังไม่ได้รับตำแหน่ง ในตอนแรกเขาต้องการช่วยเหลือหลิงฮั่น แต่เขาก็ได้พลาดโอกาสไป ผลก็คือเขายังคงเป็นหนี้ชีวิตของหลิงฮั่นอยู่ ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าเอ่ยมันออกมา เช่นนั้นก็เริ่มจากการเป็นเพื่อน เขาเป็นผู้สืบทอดของเมืองวิถีโอสถ ด้วยคำเชิญของเขา หลิงฮั่นไม่จำเป็นต้องสนใจกฎของอาณาเขตที่สี่ ถ้าเขาต้องการอยู่ สองสาม วัน เขาก็สามารถอยู่ได้ สองสาม วัน ตราบใดที่ลูเซียนหมิงรู้ว่าเขาไม่รีบร้อน เม็ดยาเสริมรากฐานจะจัดส่งให้ในวันถัดไป เขาไม่ได้ทานเองแต่มอบมันให้กับจักรพรรดินี ภายในร่างกายของเขานั้นมีสมบัติมากมาย แม้แต่ราชานิรันดร์ส่วนใหญ่ยังต้องอิจฉา รากฐานของจักรพรรดินีนั้นอ่อนแอกว่าเขามาก สิ่งนี้ได้รับการสนับสนุนจากหอคอยน้อย สิ่งที่จะช่วยเสริมรากฐานของเขาได้นั้นจำเป็นจะต้องเป็นสมบัติเช่นหยกดาวสวรรค์สำหรับเม็ดยาเสริมรากฐานนั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาได้มากนัก หยกดาวสวรรค์จะต้องรอจนกว่าจะถึงจุดสูงสุดของระดับสีนิพพานก่อน ถึงจะสามารถกลั่นได้ มิฉะนั้นมันจะเติมเต็มข้อบกพร่องในเส้นทางการเพาะปลูกก่อนหน้านี้เท่านั้น ปกติแล้วจักรพรรดินีจะไม่ปฏิเสธหลิงฮั่น นางมีเวลาในการบรรลุเป็นตัวตนสีนิพพาน แต่ด้วยเม็ดยาเสริมรากฐาน นางก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ในระยะเวลาอันสั้น หลิงฮั่นก็เหมือนกัน การต่อสู้กับเจ้าชิงเฟิงนั้นคุ้มค่ามาก และเขาได้มาถึงจุดสูงสุดของระดับสามนิพพานแล้ว หลังจากการต่อสู้ครั้งนั้น เขาได้มาถึงสภาวะสมบูรณ์ และพร้อมที่จะบรรลุในการตัดครั้งที่สี่ สิ่งนี้ทำให้ลูเซียนหมิงผิดหวังเล็กน้อย เขาหวังว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลิงฮั่น ในความคิดของเขา มันจะต้องใช้เวลาในการบรรลุเป็นตัวตนระดับสี่นิพพาน และมันเป็นไปไม่ได้ที่จะประสบความสำเร็จโดยปราศจากเวลานับหมื่นปี อย่าได้ลืมว่าพวกเขานั้นมีอายุขัยที่ยืนยาว ในหอคอยทมิฬ หลิงฮั่นนั่งอยู่ใต้ต้นวัฏฏะสงสาร ระดับสี่นิพพานอยู่ใกล้แค่เอื้อม ในทะเลแห่งความทรงจำ การต่อสู้กับเจ้าชิงเฟิงถูกดึงออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทั้งหมดนั้นจำเป็นจะต้องได้รับการขัดเกลา ภายใต้ต้นวัฏฏะสงสาร หนึ่งวันเท่ากับหนึ่งร้อยปี หลิงฮั่นได้เห็นความหวังแล้ว แต่เขายังคงอยู่ในหอคอยทมิฬเป็นเวลาสองเดือน ก่อนที่จะรู้สึกถึงโอกาสในการบุกทะลวงในที่สุด เมื่อเขายืนขึ้น จักรพรรดินีก็ลืมตาขึ้นเช่นกัน ทั้งสองออกมาจากหอคอยทมิฬ ก้าวขึ้นไปในอากาศ มาถึงภูเขาที่แห้งแล้ง จากนั้นจึงปล่อยลมหายใจ ทันใดนั้น เมฆสายฟ้าลอยอยู่เหนือหัวของพวกเขา และมันน่ากลัวเป็นอย่างมาก มันเกิดอะไรขึ้น มันจะต้องมีอะไรผิดปกติ ทันใดนั้นชายเปลือยกายก็ได้วิ่งออกมาจากภูเขา เขากระโดดและสวมเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว มีหญิงสองคนอยู่ข้างๆเขาซึ่งสวมเสื้อผ้าอย่างรีบเร่งด้วยเช่นกัน มันเกิดอะไรขึ้นกับที่แห่งนี้กัน